เป็นเรื่องใหญ่มากท่านผู้ชมเมื่อวานนี้บอกไปก็คือค่าเงินบาท ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ หลังจากที่แจ้งไปว่าเงินบาทแข็งค่ามาก แข็งโป๊กเลย 31.15 เมื่อวานนี้แข็งขึ้นอีก แข็งแล้วแข็งอยู่แข็งอีก 31.09 บาทต่อ1 US ดอลลาร์ นี่ คือแข็งขึ้นอีกเมื่อเทียบกับวันก่อนอีก จาก 31.15 แข็งขึ้นมาเป็น 31.09 และนั่นทำให้ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงการคลังแบงก์ชาติก.ล.ต.ต้องหารือกันด่วนเลยเมื่อวานนี้ หลังจากค่าเงินบาทก็ไล่ดุด 31 บาทต่อ US ดอลลาร์ ออกมาตรการคมเข้ม ทองคำครับทุกผู้ชม ทองคำจะมีส่วนอย่างแน่นอนมันยังไม่มีกฎเกณฑ์ควบคุมอยู่ ต้นเหตุค่าเงินบาทแข็งโป๊ก เดี๋ยวต้องอธิบายขยายความตรงนี้สักนิดหนึ่งท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยไม่รู้ใครจะไปหยุดค่าเงินบาทได้เนี่ยแข็งขนาดนี้ แล้วไม่ใช่เรื่องเล่นเพราะผลกระทบเนี่ยมันชัดเจนข้อที่หนึ่ง การส่งออก
ค่ะ
นำเข้าดี แต่ส่งออกมีปัญหามาก
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะค่าเงินบาทแข็งเนี่ยขายของได้ราคา US ดอลลาร์เคยได้มาเป็นเงินบาทมาก พอค่าเงินแข็ง ขายของได้ออกมาเป็นเงินบาทน้อย
ค่ะ
ตรงกันข้ามกับนำเข้า ท่องเที่ยว ท่านผู้ชม คนต่างชาติเข้ามาเที่ยวในเมืองไทย เอาเงินดอลลาร์มาแลกเป็นเงินบาทได้น้อยลง
ใช่ค่ะ เหมือนแพงขึ้นอะนะคะ
ของทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่ว่านี้นี่แหละ เพราะฉะนั้น สาเหตุสำคัญข้อหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องทองคำ ซึ่งเมื่อวานนี้ มีการประชุมของหน่วยงานอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ แล้วก็มีการออกสามมาตรการ เมื่อวานนี้ประชุมกระทรวงการคลังสรรพากร แบงก์ชาติ ก.ล.ต.เพื่อหามาตรการดูแลค่าเงินบาทและลดผลกระทบจากการซื้อขายทองคำบนแพลตฟอร์ม ออนไลน์ เบื้องต้นออกสามมาตรการเพื่อลดผลกระทบค่าเงิน 1. ให้สรรพากรพิจารณาแนวทางกำหนดให้ผู้ให้บริการซื้อขายทองคำลักษณะการลงทุนซื้อขายทองคำผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ต้องส่งข้อมูลธุรกรรมการซื้อขายทองคำให้สรรพากร เหมือนกับแพลตฟอร์มสินค้าหรือบริการออนไลน์อื่น ที่มีการส่งข้อมูลรายรับที่ได้จากผู้ประกอบการที่ขายสินค้าหรือให้บริการผ่านแพลตฟอร์ม ให้แก่กรมสรรพากร ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว ให้การซื้อขายทองคำผ่านแพลตฟอร์มต้องส่งข้อมูลให้สรรพากร ข้อที่ 2ให้สรรพากรพิจารณาความเหมาะสมในการจัดเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะ จากการขายทองคำแท่งของร้านทอง แต่ที่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ในอนาคต 3. ให้แบงก์ชาติพิจารณาแนวทางการปรับ กำกับปริมาณ การทำธุรกรรมทองคำเช่นสำคัญมาก กำหนดเพดานวงเงินการซื้อขายทองคำในแพลตฟอร์มออนไลน์เพราะขณะนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วเชื่อว่ามีผลกระทบกับค่าเงินบาท ปลัดกระทรวงการคลังลวรณแสงสนิทบอกนะครับทุกผู้ชม เดี๋ยวจะออกประกาศกรมสรรพากร กำหนดให้ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายทองคำออนไลน์ต้องทำบัญชีและส่งข้อมูลซื้อขายสรรพากรตรวจสอบ เหมือนกับแพลตฟอร์มส่งอาหาร food delivery หรือแพลตฟอร์มขายของออนไลน์ ข้อมูลเบื้องต้น พบการซื้อขายผ่านร้านทองที่ส่งมอบจริงเนี่ยหมายถึงมีไปซื้อทองที่ร้านแล้วส่งมอบทองจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มีแค่ 15-20% ไอ้ที่ซื้อขายทองคำกันส่วนใหญ่ 80% หรือมากกว่านั้น ซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วมันปริมาณสูงมาก มากกว่าทานเทรดหุ้นในตลาดไปแล้ว
ค่ะ
ในช่วงราคาทองคำสูง ทั้งนี้ ขอยืนยันจากสสค.ว่ามาตรการนี้จะไม่กระทบกับประชาชนทั่วไปที่ซื้อทองรูปพรรณเพื่อใส่ หรือเพื่อการออมหรือเก็บสะสมทรัพย์สิน ไม่กระทบกับผู้ประกอบการร้านทองตู้แดง ที่ขายทองตามปกติ แต่จะเน้นนักลงทุนรายใหญ่ ที่ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เก็งกำไรทองระยะสั้นซึ่งมีปริมาณมหาศาล คือซื้อผ่านออนไลน์มันไม่มีการส่งมอบทองจริง
ใช่ค่ะ
มันซื้อมันขายเลย อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชม ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกนะครับวิทัยรัตนากรระบุเลยนะครับว่าค่อนข้างชัด เรื่องกรณีแพลตฟอร์มซื้อขายทองคำ มีผลกระทบต่อค่าเงินบาท มาตรการที่ออกมาที่เกี่ยวกับแบงค์ชาติโดยตรงคือมาตรการที่ 3 แบงค์ชาติจะพิจารณาแนวทางกำกับปริมาณการทำธุรกรรมทองคำคือ กำหนดเพดานวงเงินซื้อขายทองคำในแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยจะดูรายใหญ่ ที่มีผลกระทบค่าเงินบาท เพื่อไม่ให้กระทบกับนักลงทุนหรือประชาชนรายย่อย ที่ใช้ทองคำเป็นการออม นอกจากนี้สรรพากรอย่างที่บอกไปแล้ว ให้ผู้ให้บริการซื้อขายทองคำผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต้องส่งสรรพากร ตอนนี้กำลังหารือกับกระทรวงการคลังเพื่อแก้ประกาศคลัง ให้แบงก์ชาติมีอำนาจเข้าไปขอข้อมูลและกำกับดูแลธุรกรรมทองคำบนแพลตฟอร์มออนไลน์ คาดว่าจะเสร็จภายใน 2-3 สัปดาห์นับจากนี้หรืออย่างช้ากลางเดือนมกราคม นี่ฮะท่านผู้ชม มุ่งเป้าความผิดปกติ เพื่อจะดูแลมุ่งเน้นกลุ่มที่เทรดปริมาณสูงผิดปกติ เช่น เทรดทองหมุนเวียนหลายร้อยล้านหรือพันล้านบาทต่อวัน คือซื้อขายทองกันผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
เป็นพันล้านต่อวันซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อค่าเงินบาทอย่างที่บอก ขณะนี้เนี่ย ค่าเงินบาท ผู้ว่าแบงก์ชาติยอมรับว่าแข็งมาก แข็งเร็ว ตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบัน ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น 9.4% คือเกือบ 10% นะ
ค่ะ
เป็นระดับนำในภูมิภาค ไอ้ที่กังวลมากกว่าเรื่องแข็งมากก็คือแข็งเร็ว เดือนเดียว ธันวาเนี่ย
ค่ะ
นี่ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลย เงินบาทแข็งขึ้น 4.2% ซึ่งถือว่าแข็งเร็วมาก โดยไม่สะท้อนปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจจริง ซึ่งก็เชื่อว่าสาเหตุหลัก มาจากธุรกรรมซื้อขายทองคำบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เพราะอะไร รายได้รวมของผู้ค้าทองรายใหญ่ 15 รายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ สัดส่วนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับ GDP คือ ปี 66 แพลตฟอร์ม 15 แพลตฟอร์มเนี่ย สัดส่วน 26% ของ GDP
ค่ะ
ปี 67 เพิ่มเป็น 39 ปีนี้ คาดว่าอาจจะสูงเกิน 50% ของ GDP ธุรกรรมการซื้อขายทองคำเฉลี่ยต่อวันตอนนี้แซงตลาดหุ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะ 65,000 ล้านบาท
ซึ่งสูงกว่ามูลค่าการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่
42,000 ล้านบาทต่อวันเท่านั้น
ซื้อขายหุ้นกันทั้งตลาดวันหนึ่ง 42,000
ค่ะ
ไอ้ทองคำเนี่ย 60,000 กว่า 65,000 บางวันราคาทองคำผันผวนสูงรู้ไหม มูลค่าการซื้อขายขึ้นถึงเท่าไหร่
คือเพิ่มขึ้นอาจจะพุ่งไปถึง 2.5 แสนล้านบาทต่อวัน
แบงก์ชาติจึงเชื่อว่ามีผลกระทบต่อค่าเงินบาทเพราะอะไร
เมื่อราคาทองคำในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้น พฤติกรรมของคนไทยก็คือจะขายทองคำค่ะ พอร้านทองแพลตฟอร์มที่เขาได้รับทองจากลูกค้าแล้วก็เอาไปขายต่อในตลาดโลก เวลาได้รับเงินมาจะได้เป็นเงินสกุลดอลลาร์ จากนั้นก็เอาดอลลาร์ไปขายแล้วแลกเป็นบาท ทำให้เกิดแรงเทขายดอลลาร์ แล้วก็ซื้อเงินบาทในปริมาณมหาศาล ก็ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น
เอาชัดๆช้าๆ
ค่ะ
คือ คนไทย ขายทองคำ เมื่อร้านทองหรือแพลตฟอร์มได้รับทองจากลูกค้าเอาไปขายต่อในตลาดโลก ได้เงินเป็นเงินดอลลาร์
ค่ะ
แล้วเอาดอลลาร์ไปขายเพื่อแลกเป็นเงินบาท มันก็เกิดแรงขายดอลลาร์ซื้อบาทในปริมาณมหาศาล ค่าเงินบาทมันถึงแข็งค่าขึ้น บางช่วงเวลาแบงก์ชาติบอก แรงขายดอลลาร์จากธุรกรรมทองคำสูงถึง 45% ของแรงขายดอลลาร์ทั้งประเทศเลยเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วบางช่วงต้นเดือนกันยายนสัดส่วนนี้พุ่งสูงถึง
เกือบครึ่งอ่ะ
62%
เพราะฉะนั้นย้ำนะครับ นี่เป็นมาตรการ3ข้อที่ออกมาด่วนฉุกเฉินเลยเมื่อวานนี้ ขณะที่จะออกมาตรการกำกับเรื่องการซื้อขายทอง คือกลุ่มนี้ที่เล่นทองคำ เล่นแบบแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย คือ ถ้ามันเป็นอย่างที่หน่วยงานเหล่านี้บอกคือมีผลกระทบต่อค่าเงินบาทก็ต้องจัดการอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ ให้มันอยู่ในระบบ ถูกไหม
ใช่ใช่
ไม่อย่างนั้นเนี่ยค่าเงินบาท คนส่งออก เกษตรกรคนทำข้าวทำของส่งออกเดือดร้อน การท่องเที่ยวเดือดร้อน เพราะมีประเด็นเรื่องการซื้อขายทองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์กันดุเดือดแบบนี้ ในส่วนที่กังวลเกี่ยวกับกรณีของดิจิทัลคริปโต ก.ล.ต.ยืนยันว่าไม่เกี่ยว คุณพรอนงค์บุษราตระกูลเลขาธิการก.ล.ต.เมื่อวานนี้บอกประเด็นมีคนตั้งข้อสังเกตว่าการซื้อขายเหรียญคริปโต ผ่านผู้ประกอบการธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล มีผลกระทบต่อค่าเงินบาทแข็งค่าว่าอันนี้เข้าใจคลาดเคลื่อน เนื่องจากปริมาณธุรกรรมซื้อขาย USDT คือ US Digital รวมถึงยอดการแลก US ดอลลาร์เป็นบาท
ค่ะ
ของผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล เป็นเพียง 1.22%
และ 0.17% ของยอดเงินทุนไหลเข้าประเทศ มีจำนวน 29.1 ล้านล้านบาท จึงไม่มีนัยต่อค่าเงิน
เป็นนั้นว่าเดี๋ยวตามกระโด นี่ถ้ามันหลุด 31 ลงไปเหลือ 30 กว่านะ นี่เฉียดแล้วเนี่ย
อีกนิดเดียวเองใช่ใช่ค่ะ
31.09 โอ้ แข็งโป๊ก แข็งมาก แข็งนาน แล้วแข็งเร็วด้วย
ใช่
ค่าเงินบาท แข็งมาก แข็งนาน แข็งเร็ว แข็งมากกว่าชาวบ้าน
ค่ะ
นี่เป็นปัญหาใหญ่